สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาดูบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นในเรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมและดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ
อืม
ครับ
ของ PFA หรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ
ครับ
ครับ
นะวันนี้จะมาลงลึกกันว่ามีใครที่ติดโผเข้ามานะครับเป็น หก ตัวเต็งในทั้งสองสาขากันบ้าง
ครับ
อืม
มีการถูกเสนอชื่อเข้ามาและเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เลยว่าใครที่เหมาะสำหรับการคว้ารางวัล PFA
ใช่ครับ
อืมนะครับวันนี้จะขอเน้นไปที่ตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมละกันนะครับเพราะว่าสาขาของดาวรุ่งยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็จะเป็นรางวัลที่รองลงมาหน่อย
อืม ถูกครับถูกครับ
นะนะครับมาดูรายชื่อกันก่อนดีกว่านะครับในรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA มีทั้งหมด
อืม
หก คน
ครับก็จะมีการถูกเสนอชื่อขึ้นมาแบบนี้ทุกๆซีซั่นนะครับซีซั่นละหกคนนะของนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยก็จะมีเฟอร์กิลฟานไดค์ของลิเวอร์พูลนะครับมีอัตราต่อรองจากบ่อนรับพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
อืม
หนึ่งต่อสามนะครับ รองลงมาราฮีมสเตอร์ลิงนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้อัตราต่อรองห้าต่อสองนะครับเซคิโออเกโรของแมนซิตี้ สองห้านะ
ครับผม
ซาดิโอมาเน่สามสิบสามแบร์นาโดซิลวาสี่สิบแล้วก็เอเดนอาซาห้าสิบนั่นเอง
อื
ครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อ
ม
ครับ
ฟานไดค์ยังคงเป็นเต็งหนึ่งมาตลอด
อืม
แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนคือ ตอนแรกฟานไดค์ทิ้งอาเกโร่และสเตอร์ลิงค่อนข้างห่างกว่านี้ถ้าถ้าดูจากอัตราต่อรองที่ที่ทางร้านพนันเขาวางมา
ครับ
แต่ตอนนี้ราคาของสเตอร์ลิงขยับมาใกล้ฟานไดค์มากขึ้น
อืมอืม ครับ
อืม
ผมว่า ร้านพนันเองเขาก็คงจะมองว่า มีมุมที่สเตอร์ลิงเฮ้ยมันมีโอกาสเหมือนกันมีลุ้นพลิกล็อกได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมนะครับอันนี้มาจากอัตราต่อรองของบริษัทถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับส่วนรายชื่อนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ
ครับ อ่า
PFA ก็มีการเสนอชื่อหกคนเช่นเดียวกัน
อ่า เอ๊ะ นี่ copy paste มาสองคนหรือเปล่า
เออ
เออ
<laughs> มีราฮีมสเตอร์ลิง
ครับ
กับแบร์นาโดซิลวา
อืม
อีกแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่พอจะเป็นดาวรุ่งจริงๆหน่อยก็คือมาคัสแรชฟอร์ดดิแคนไรส์ของเวสต์แฮมนะครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลแล้วก็เดวิดบรูคส์ของบอร์นมัธนั่นเองครับ
อืม ครับ
อืม
อ่า แต่ราคาที่วางมาค่อนข้างขาดแล้วสเตอร์
อืม
อืม
ลิงกับซิลบาค่อนข้างจะขาดจากอีกสี่คนที่เหลือ
อืมครับคือหลายคนสงสัยเราต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ครับ
ดาวรุ่งแห่งปี PFA เนี่ยเขาจำกัดอายุนะ
อืม
คือคนที่จะได้รับการเสนอชื่อได้ต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าระหว่างซีซั่น
นะ อ่ะ
อายุ ยี่สิบสี่
เออ
ก็ยังเข้าเกณฑ์อยู่นะ
ถูกต้องนะครับ เท่ากับว่าสเตอร์ลิงกับแบร์นาโดซิวาไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์อะไร
ครับ
นะเพราะว่าเพิ่งจะมา
คือ
ยี่สิบสี่ ในช่วงแข่งขันไปแล้ว
หลายคนไม่สงสัยสเตอร์ลิง
เออ
เออเออ
แต่หลายคนจะสงสัยไปที่แบร์นาโด
เพิ่งจะ ยี่สิบสี่ เองเหรอ
ใช่เหรอครับอะไรอย่างเงี้ยหลายคนหลายคนเขาสงสัย
เออเออ
คือคือมันมองได้หลายหลายปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ดูเก่งผิดปกติ
นะอ่า อ่า
เออ
อ่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
รวมไปถึงหน้าตาด้วย
เออเขาเขาเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างโตเราใช้คำนี้เออ
อ่าอ่าอ่
เออ
เออ
า
นะครับ อันนี้เป็น
เออ
อ่า สิบสอง คนที่
ครับ
ครับ
มีชื่อนะครับในสองสาขา
อืม ครับ
มาทำความเข้าใจกับระบบการโหวตหน่อยนะครับ
อืม
เดี๋ยวหลายคนจะจะไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าใครที่จะมีสิทธิ์โหวตบ้างนะ
ครับ
ครับ
ครับ ทาง PFA เขาก็ประกาศกฎเกณฑ์ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม
โดยคนที่มีสิทธิ์โหวตก็คือนักเตะที่มีสังกัดอยู่ใน อ่า PFA นะครับหรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ
ครับ อืม
แต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์โหวตได้หนึ่งสิทธิ์ใน
อืม
ครับ
การโหวตทั้ง Player of the Year แล้วก็ Young Player of the Year รวมถึง Team of the Year
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ มีแค่สิทธิ์เดียวนะต่อคน
แต่เขาก็จะกันเอาไว้เผื่อจะเลือกโหวตข้างตัวเองเ
เออ
อ่า
พราะฉะนั้นผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถโหวตผู้เล่นจากสโมสรเดียวกันได้ แล้วก็แต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีแต่ละทีมที่มีนักเตะลุ้นรางวัลนี้ก็จะมีแท็กติก
อืม
ครับ
นะครับอย่างเช่นในปีนี้มีรายงานบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงโหวตให้แฮร์รี่เคน
อ
ใช่คืรับ
มคือฉีกออกไปเลย
เพราะว่าตัดคู่แข่งไป
เออ
แต่ฟานไดค์อ่ะฟานไดค์ที่เป็นเต็งหนึ่งอ่ะเขาโหวตเลือกสเตอร์ลิงนะ
ใช่มันก็แล้วแต่ว่า จะคือตัวเองถ้าตัวเองอยากได้มันก็เป็นสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วที่จะไม่โหวตให้กับคู่แข่งที่เป็นเต็งเหมือนกัน
ครับ ถูกครับ
ถูกไหมครับแล้วเป็นทีมตรงข้ามด้วยแต่ว่าในกรณีของฟานไดค์ที่โหวตให้กับเซอร์ลิงเพราะฟานไดค์แกก็บอกว่า
อืม
เขาก็เชื่อว่าสเตอร์ลิงควรที่จะได้รับโหวต
เหมาะเหมาะจริงๆ
เช่นเดียวกับเควินเดอบรอยน์เมื่อปีที่แล้ว
อืม
ถ้าเควินเดอบรอยน์ไม่อยากให้ซาร่าได้จริงๆ
อืม
เลือกคนอื่นก็ได้
อ
ครับแต่เขาเลือก
แต่เควินเดอ
ืม
ซาร่า
บรอยน์เลือกซาร่า
อืม
มันก็แล้วแล้วแต่สิทธิของนักเตะแต่ละคนเลย
อ่า นะครับ
ใช่นะครับรางวัลนี้เนี่ยจะประกาศวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะ
ครับ
อืม
อีกไม่กี่วันแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับก็คือรางวัลนี้จริงๆมันไม่ใช่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีสาขาเดียว
อืม
ครับ
ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยังมีอีกหลายสาขา
มีนักข่าวด้วยไหม
นักข่าวคือ เอฟ ดับเบิลยู เอ
อ่า
แล้วก็มีของพรีเมียร์ลีกฝ่ายจัดที่มอบให้เองแต่ครับท่านผู้ชม PFA คือรางวัลที่ได้การยอมรับมากที่สุดเพราะมันมาจากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเอง
อ่า
คุณเคยเล่นอย่างเช่นอ่ะคุณเป็นกองหน้าสมมติคุณเป็น
ครับครับ
เป็นกอนซาโล อีกัวอิน
อืม
เจอกับฟานไดค์โอ้โหเล่นยังไงก็ไม่ผ่านคุณเป็นกุนอาเกโร่คุณเจอฟานไดค์เล่นยังไงก็ไม่ผ่านคุณจะรู้ว่านักเตะคนนี้มันแกร่ง
อ่า
อืม
ทราบดีว่าแต่ละคนมันเป็นยังไง
หรือว่าคุณเป็นแบ็คคุณเจอสเตอร์ลิงมันเลี้ยงผ่านคุณทุกช็อตเลย
อ่ะ
อืม
อ่ะถึงช่วงหนึ่งของปีพอตอนโหวต
โอ้ซะหน่อยเออเออ
เอาสเตอร์ลิงเข้าไปเอาคะแนนไป
เออ ครับ แล้วพูดตามตรงว่านักเตะที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของ
อะไรแบบนี้
PFA
ครับ
มันก็ มีโอกาสที่จะไปพ่วงกับรางวัลของสมาคมอื่นด้วย
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
นะเพราะว่านี่ใช้เป็นกฎเกณฑ์อันดับหนึ่งเลย
แล้วผมมองว่ามันเหมือนกับตอนนี้อ่าตอนที่รางวัลบัลลงดอร์แยกกับฟีฟ่าเนี่ย
อืม
ครับ
คือฟีฟ่าก็เป็นรางวัลที่ใหญ่นะแต่สุดท้ายแล้วคนก็ยังมองว่าบัลลงดอร์คืออันดับหนึ่งของโลกฟุตบอลถูกไหม
ครับ อืมอืม
แบบแบบสำหรับรางวัลส่วนตัวเช่นกันของอังกฤษ
อืม
PFA ก็ยังดูใหญ่กว่า เอฟ ดับเบิลยู เอ
อืม
แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมบางทีคนที่ได้อาจจะไม่ต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี
ครับ
อ่า
นั้นๆด้วย เพราะเขาวัดจากการที่นักเตะคนนั้นโชว์ฟอร์มโดดเด่น
ครับ
อืม
ในปีนั้นจริงๆส่วนรางวัลของที่ฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกมอบให้จะมอบให้หลังจบฤดูกาลก็
ครับ
อืม
มีโอกาสจะมอบให้ทีมเป็นแชมป์
อ่ามีโอกาสสูง
แต่ของของ PFA เนี่ยประกาศก่อนจบซีซั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ได้แชมป์หรือต่อให้เป็นแชมป์ก็มีโอกาสได้
อืม
ครับ
รางวัลนี้มันถึงได้การยอมรับแล้วก็ทุกคนชื่นชมมากๆ
ใช่ครับ
อืมนะครับดังนั้นเราก็ต้องหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกันหน่อย
ครับ
อืม
นะสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ทาง Sky Sport ทำบทวิเคราะห์ไว้อย่างละเอียดเลย
ครับ
นะถึงบรรดาตัวเต็งต่างๆนะครับว่าใครมีสถิติเป็นยังไงบ้างในฤดูกาลนี้และใครที่สมควรได้รางวัลไปครอง
ครับ
อืมนะครับไล่เรียงกันเลยเต็งหนึ่งครับเฟอร์กิลฟานไดค์แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ตั้งข้อสงสัยในตัวของฟานไดค์เลยกับการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลที่เขาเป็นคนที่เติมเต็มเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ
ครับ
ให้กับลิเวอร์พูลและช่วยเกมรับเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น
ครับ
ผมเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีนักเตะกองหลังสักคนที่เล่นกับกองหน้าคู่แข่งได้เหมือนกับผู้ใหญ่เล่นกับเด็กอ่ะ
อืมอืม
ฟานไดค์เป็นคนไม่กี่คนที่ทำให้มันรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่คือคำพูดเนี้ยเลอทิซีเอก็พูดเหมือนกัน
จริงเหรออ่า
แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นด้วยว่ะ
ถูกไหม
มันเราเหมือนทำไมมันเล่นง่ายๆอะแบบแบบว่าเขาวิ่งประคองประคองไปแล้วสักพักไอ้คนนั้นก็จะเสียบอลไปเองอะไรแบบนี้หรือยืนดักรอในพื้นที่น่ะโยนเข้ามาแล้วมันก็จะโขกทิ้งได้
มันดูง่ายจังเลย ครับ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมแทบจะไม่เห็นแบบฟานไดค์จะเพลี่ยงพล้ำให้คู่ต่อสู้สักเท่าไหร่เลย
ครับ
นะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของสถิติเขาบอกฟานไดค์เนี่ยยอดเยี่ยมมากในเรื่องของการดวลชนะลูกกลางอากาศ
อ่า อืม
อืม
ครับ
ชนะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ดวลสองร้อยครั้ง
อืม
มงชนะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งซึ่งถ้านับบรรดากองหลังทีม
ครับ
Big Six ด้วยกัน
อืม
นี่คืออันดับหนึ่ง
อืม
อ่าใช่ครับก็คือต้องบอกว่าทำไมต้องนับแค่ Big Six อ่ะ
เออ
คือถ้าไปนับกับสมมุตินะเบอร์ลี่
โอ้โห
อ่าคาร์ดิฟซิตี้บางทีพวกนี้เวลาเขาเล่นเจอกับทีมใหญ่เขาลงไปรับกันตลอดเลย
ครับ
อืม
แล้วสมมุติว่าทีมใหญ่ bomb เข้าไปเขาก็โขกทิ้งมาได้จำนวนโขกจำนวนเปอร์เซ็นต์การนับอย่างเงี้ยมันจะเยอะกว่า
ใช่ใช่
อืมอืม
เขาวัดแค่ตัวคุณภาพใน Big Six ซึ่งฟานไดค์ การดวลลูกกับอากาศดีที่สุดชนะหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งจากสองร้อยครั้ง
อืม
ส่วนกูรูนะครับชาลีนิโคลัสของ Sky Sport นะเขาบอกว่าฟานไดค์มีการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็คล้ายศิลปะที่สวยงามฟานไดค์
ครับ
tackle ชนะคู่แข่งตลอดแต่อ่อนนุ่ม ไม่เคยทำให้คู่แข่งเจ็บ
อืม
จุดเนี้ยผมทึ่งมากเลย
อันนี้เห็นภาพเลย
เออ
เห็นภาพมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เปิดเกมจากแนวรับได้ดีด้วย ชาลีนิโคลัสก็เลยบอกว่าไม่แปลกใจถ้าจะมีหลายๆคนโหวตเลือกฟานไดค์
คือคือเราลองนึกภาพพวกถ้าเป็นกองหลังอีกสไตล์หนึ่งเป็นพวก hard man เสียบหนักๆอะไรเงี้ย
อ่า หนักๆนะ
ฟานไดค์ไม่ใช่พวกเสียบหนักนะ
ครับ
อ่านเกมแล้วเข้าไป tackle เข้าไปโหม่งก่อน เออจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนเป็นศิลปะที่ ในการเล่นเกมรับและไม่ทำให้คู่แข่งเจ็บ
อืม
คือผมนึกถึงกูรูนักวิจารณ์แท็กติกท่านหนึ่งใน
อืม
channel YouTube นะฮะชื่อนูแมนเขามี
ครับ
license โค้ชนะครับ
ครับครับ
เขาบอกว่าฟานไดค์เนี่ยเป็นกองหลังประเภท proactive คือมันแบ่งแยกนะ proactive กับ reactive reactive คือรอให้เกิดก่อนแล้วค่อยกระทำแต่
อืม
อืม
proactive คือชิงกระทำก่อนที่จะเกิดเหตุ
อ่านนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นว่าฟานไดค์มันไม่ค่อย
อ่า
tackle หนักๆแต่เป็นการ intercept ชิงจังหวะดักบอลถึงบอลก่อนคู่ต่อสู้
ครับ
อืม
จะบอกว่าเป็นกองหลังที่ proactive เก่งสุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้
เอาณชั่วโมงนี้นะ
อืม
ชั่วโมงนี้นะ
เพราะว่าบางทีอีกชั่วโมงข้างหน้าอาจจะมีคนที่ดีกว่าก็ได้แต่เอาเราชั่วโมงนี้ก่อน
ครับ ณตอนนี้
เออ
เออ
อืมนะครับอันนี้เป็นคนแรก
ครับ
ครับ
นะเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเกมรับ
ครับ
ส่วนเกมรุกนะครับที่ตามมาติดๆเลยเป็นเต็งสองแน่นอนคือราฮิมสเตอร์ลิง
ครับ
อืม
ฤดูกาลนี้มีหลายคนบอกว่าแมนซิตี้ยอมรับว่าโดดเด่นหลายๆคนโอ้โหเพราะว่านักเตะการยิงประตูมันไม่ได้ไปหนักที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับมีนักเตะในแผงแนวรุกของซิตี้ที่ช่วยกันทำประตู
อืม ครับ
แต่คนที่เด่นทั้งการยิงประตูและการแอสซิสต์การเปิดให้เพื่อนการทำเกม
ครับ
อืม
การลากเลื้อย ก็ไปอยู่ที่สเตอร์ลิงนี่แหละครับ
ครับ
ครับมาดูแง่ของสถิติกันก่อนนะครับเซอร์ลิงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่มีสถิติการยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์หรือเรียกง่ายๆว่าส่วนร่วมกับประตูเนี่ย
อืม
ในทุกๆเก้าสิบนาที
อ
อืม
เฉลี่ยในฤดูกาลนี้คือหนึ่งเกมเขาจะต้องไม่แอสซิสต์ก็ยิงละหนึ่ง
ืม
หนึ่งอย่างอ่ะ
อืม
ครับ
มีเพียงคนเดียวในทีมที่ดีกว่าเขาก็คือเซกิโอ อเกโรที่
อืม
มีสองอย่างรวมกัน
อืมอืม
ประมาณเจ็ดสิบเก้านาทีก็จะมีอย่างหนึ่งไม่
ครับ
อืม
แอสซิสต์ก็ยิงประตู
อ่าอ่าอ่านะครับ
อืมอืม
อ่า
แล้วก็ในเรื่องของตัวสเตอร์ลิงเนี่ยกูรูหลายๆคนของสกายก็มองว่าเฮ้ยถ้าโหวตเป็นนักเตะยอดเยี่ยมก็ได้นะครับอย่างชาลินนิโคลัสที่บอกว่าสเตอร์ลิงจะเป็นคนยิงประตูสำคัญสำคัญให้ทีมตลอด
ครับ ครับ
อาจจะมีพลาดบ้างแต่นักเตะทุกคนย่อมพลาดได้อยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือความเร็วการเคลื่อนที่และก็ความสามารถองค์รวมแล้วก็การปรับตัวเข้ากับแท็กติกของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่
ครับ
จากตอนแรกที่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาแมนซิตี้อ่ะเหมือนกับจะมีแค่ความเร็วแต่ในแง่ของกึ๋น
ครับ อืม
ในแง่ของทักษะในพื้นที่สุดท้าย
คุณภาพการจบสกอร์
อืม
มันเพิ่มขึ้นจนตอนนี้ผมว่า เขาเรียกอะไรล่ะ บางคนอาจจะมีกำแพงกับเซอร์ลิง
อืม
ครับ
ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าผมเห็นเซอร์ลิงมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อยู่กับลิเวอร์พูลมา
อืม
เห็นเลยว่าเซอร์ลิงอ่ะ มีจุดอ่อนเพียบไปหมดเลย
ครับ
ทุกวันนี้จุดอ่อนมันปิดจนแทบไม่เหลือแล้ว ถามว่ายังมีไหม มี แต่โอ้โห ไปขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือสิ่งที่ผมคิดแล้ว
<laughs>
อย่างซูเนตเขาก็พูดเหมือนกันนะว่า ด้วยอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วทำได้ขนาดนี้
อืม
ก็ได้รางวัลนี้ก็ไม่ไม่แปลกเลย คือมัน
อืม
ครับ
มันเยี่ยมมากที่ที่เซอร์ลิงทำอยู่
อืม อืม
อีกคนหนึ่งนะที่ออกมาวิจารณ์เขียนคอลัมน์แยกเลยนะครับ
ครับผม อืม
ครับ
ก็คืออดัมเบส
อืม
คนนี้เป็นกูรูของสกายสปอร์ตเหมือนกัน
ครับผม
มักจะทำบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมา เขาบอกว่าตอนนี้ราฮิมสเตอร์ลิงลบคำสบประมาทจากตอนฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่โดนบ่นว่าเล่นดีแต่ยิงไม่ได้เรื่อง
อืม
แต่ตอนนี้กับแมนซิตี้เล่นก็เล่นดี
อืม
ยิงก็เริ่มคม แอสซิสต์ก็มีได้
ครับ
และเดี๋ยวไปดูกราฟิกตัวนี้กันครับท่านผู้ชมครับ
นะครับกราฟิกที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับคือการมีส่วนร่วมกับประตู
อ่า
อืม
นะเป็นบรรดาแนวรุกนะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับไล่เลียงลงมาใครที่มีส่วนร่วมกับประตูทั้ง
อืม
การยิงและแอสซิสต์มากที่สุดในลีก
ครับ ก็สเตอร์ลิงเนี่ยยิงไป สิบเจ็ด แอสซิสต์ เก้า
ครับ
total นะครับรวมกันแล้ว ยี่สิบหก มีส่วนร่วมกับประตู
อืม
อ่า
ของแมนซิตี้ถึง ยี่สิบหก ลูก
อืม คือแน่นอนว่า อาจจะยังเป็นรองอาซา
อืม
ต้องยอมรับว่าอาซาแบกทีม
อืม
นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอเกโร่กับเซอร์ลิงที่ตามมาในค่าของเฉลี่ยของการทำรวมมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยก็น้อยกว่าอาซาไม่มากเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วผมจะยกตัวอย่างให้ครับ ปีที่อาซาได้รางวัลเนี้ยฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า
ครับ
จำนวน goal involvement เนี่ยเขาก็ไม่ได้อันดับหนึ่ง
อืม
มีตอนนั้นใครเป็นอันหนึ่ง
ตอนนั้นตอนนั้นแข่งคู่ขี้มากับพวกแฮร์รี่เคนพวกนั้นก็ฟอร์มดีเหมือนกัน
มา อ่าอ่าอ่า
ยิงกระจุยไปนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนักเตะคนนั้นเนี่ยชายขนาดไหน
อ
เล่นเด่นจืนคู่แข่งให้การยอมรับขนาดไหน
ม อืม
สม่ำเสมอได้ไหม
ถูกครับปีนั้นอาซาเล่นคงเส้นคงวา ซึ่งเอาจริงๆนะครับสเตอร์ลิงปีนี้ก็เล่นคงเส้นคงวาเหมือนกัน
เออยอมรับเลยว่า มองหานัดที่เล่นแย่ได้น้อยมาก
อืมอืมอืม
อืม
เออ
นะครับคือเครดิตส่วนนี้ต้องให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับนี่คือคุณพ่อคนที่สองจริงๆนะครับถ้าไม่อยู่ในมือเป๊ปเนี่ยโอ้โหเราไม่อยากคิดว่าสเตอร์ลิงจะสามารถพัฒนาตัวเองมายืนอยู่ตรงจุดณปัจจุบันนี้ได้ขนาดไหน
ปลุกปั้นจริง
อืมอืม
ๆใช่ครับ
นะฮะ
จริงครับ
นะครับคนต่อมานะครับก็แน่นอนครับมีเซอร์ลิงแล้วก็ขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับสำหรับเซคิโอกุนอาเกโรอันนี้ยังคงเป็นดาวยิงอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
อืม
ถ้าดูจากจำนวนการยิงประตูนะครับเพราะว่าเขามีลุ้นเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วย
ผม อืม
ครับ
นะครับตอนนี้ก็อย่างที่ให้ดูสถิติไปยิงไปแล้วสิบเก้าแอสซิสต์ไปแปดก็ไม่แปลกที่จะเข้าวินมาเป็นอันดับสามเป็นตัวเต็ง
อืม ครับ
อืม
นะกูรูอย่างนิโคลัสก็บอกว่าสถิติของกุลเนี่ยน่าเหลือเชื่อเสมอ แต่ก็มองว่ายังไม่สุดเท่าไหร่
ครับ
จริงๆเนี่ยควรจะพีคได้มากกว่านี้นะครับก็เลยมองว่าเป็นรองสเตอร์ลิงกับฟานไดค์
อืม
อ่า
อืมนะ
ผมว่าผมว่าก็เห็นด้วยนะ
ครับ
คือมีช่วงหนึ่งจำได้ไหมว่าตอนนั้นเราเราเคยมาคุยกันอย่างนี้ทีแล้วประมาณสามเดือนที่แล้วไหมสองเดือนสามเดือนไม่เกินเนี้ย
อืมอืม อืม
ตอนนั้นเต็งหนึ่งเป็นฟานไดค์กับอาเกโร
อื
อืม
ม
ตอนแรกอาเกโร peak มากนะ
อืมอืมอืม
แต่หลังจากที่เราทำไปเรารู้สึกว่าอาเกโรยิงน้อยลงคือไม่ได้น้อยขนาดว่าน่าเกลียดนะแต่ผมว่าความ peak มันลดลงจริง
อืม
คือตอนนั้นเราบอกว่าฟานไดค์เต็งหนึ่งแต่ถ้าเกิดหลังจากที่เราวิเคราะห์ครั้งนั้นน่ะถ้ากุลยิงต่อเนื่องอ่ะกุลมีโอกาสที่เป็นเต็งหนึ่งได้
อ่า
อืม
ใช่
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเต็งสองจากกุลกลายเป็นสเตอร์ลิงแทน
ครับคือคือที่กุลยิงยังไงก็ยังเยอะอยู่ดีสิบเก้าประตูเนี่ย <laughs> คือเป็นเป็นดาวซัลโวตอนนี้ด้วยอ่ะยังไงก็ต้อง
ครับ ครับ
อืม
ยอมรับแต่เพียงแค่ว่าความ peak มันไม่ได้ต่อเนื่อง
อืมอืม
ตรงนี้ผมเห็นด้วยกับที่นิโคลัสชาลีนิโคลัสบอกมานะว่า
อืม
ครับ
พอพอดูความสม่ำเสมอแล้วสเตอร์ลิงกับ ฟานไดค์ดูดีกว่า
อืมอืม
อาจจะดูเหมาะสมกว่า
อืม อืมครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ถ้าเราเนี่ยลองสังเกตดู
ครับ
กุลติดหนึ่งในหกคนสุดท้ายของ PFA
บ่อยมาก
หลายฤดูกาลมาก
อ่า
เพราะด้วยฟอร์มของเขาที่ยิงประตูสม่ำเสมอเราใช้ว่าตัวเลขในแต่ละฤดูกาลมันห่างกันไม่มากนะ
อ่า อืม ครับ
ใกล้เคียงกันมาก
ครับครับ
นะดังนั้นเป็นอีกปีหนึ่งที่เขาก็ยังมีลุ้นอยู่
คือได้ไม่ได้ไม่รู้
เออ
อ่า
แต่หกคนน่ะทุกปีที่ติดมาเราก็ไม่เคยกังขา
อืม
คืออย่างน้อยคุณต้องติดหกคนหกคนสุดท้ายคุณต้องมีชื่อคุณแต่ว่าจะได้ไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกที
ครับ มันอารมณ์ประมาณว่าคุณเด่นแล้วอ่ะแต่โชคร้ายที่ปีนั้นมันมีคนเด่นกว่าคุณ
ครับ
อืม
ตลอดเลยนะ
จริงๆเหมือนกับลิเวอร์พูลผมไม่ทราบนะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะแชมป์หรือไม่แชมป์แต่
อืม
อ่าอ่า
ท้ายที่สุดสมมุติถ้าเป็นแมนซิตี้ขึ้นมา
ครับครับ
มันก็น่าเห็นใจแทนลิเวอร์พูลเพราะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลก็สุดยอด
อ่า
อืม
แต่ดันมีซิตี้ที่มัน top form
ผมผมเข้าใจตรรกะของโบ๊ทคืออาเกโรเก่งครับเก่งไหมเก่งแต่มีอุปสรรคนิดนึงอาการบาดเจ็บ
เออ เก่งมาก อืม
ทำให้บางทีชอบ peak ไม่สุด
ครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายมันจะมีคนหนึ่งที่แบบสม่ำเสมอทั้งฤดูกาลได้รางวัลปาดหน้าอาเกโรตลอด
อ่าอ่า ครับ
อืม
เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลปีนี้มีโอกาสที่
ถูก มีโอกาสเป็นแชมป์
อาจจะเป็นแชมป์ด้วยแต่ถ้าไม่ได้แชมป์มันจะคล้ายๆกับอาเกโรที่
เออเออ
คุณก็ทำดีมาสุดๆแล้วแต่มีคนที่ดีกว่าคุณอีกนิดนึง
อืม อ่า
ใช่
เออ
ถูก
อารมณ์ประมาณนั้น
นะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเต็งสามนะครับสำหรับกุนอเกโรเต็งสี่ครับเอเดนอาซาครับโอ้โหเดอะแบกของเชลซีอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าในฤดูกาลนี้ไม่มีเอเดนอาซา
อืม
เราอาจจะกล้าพูดได้เลยว่าเชลซีอาจจะ ไม่อยู่ในกลุ่ม top six ก็เป็นไปได้
ผมว่ายังติดขวัญ
เออ
แต่ติดแบบ แต้มห่างจากอันดับห้าสักสิบแต้ม
<laughs> เออคือเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
อ่ะปกติตอนนี้เชลซียังยังอยู่ในกลุ่มที่แต้มมันสูสีใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีอาซาผมว่าอยู่ที่หกแบบตามแมนยูสักสิบกว่าแต้มเลย
เออ เออเออ
อาอาจจะแบบว่าไอ้พวกอะไรนะพวกวัตฟอร์ดวูฟแฮ
<laughs>
เออ
มตันที่จี้ที่จี้มาเนี่ยจะรู้สึกเสียวมากเลสเตอร์ด้วยใช่ไหม
จี้ตูดมา ครับ
เออแต่อันนี้ยังไม่เสียวมากเพราะยัง
อืม
เออ
ทิ้งเป็นสิบแต้ม
อาซาเนี่ย goal involvement อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับสิบหกประตูสิบสามแอสซิสต์แต่เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าบางที
อืม ครับครับ
มันมีปัจจัยอื่นๆภายนอกด้วยแล้วหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ปีนี้อาซามันดูเด่นกว่าทุกปีเพราะว่าเชลซีแผนของเชลซีของซารี่มันไปพึ่งอาซาคนเดียว
อืม
อืม
แบกจนแบบโอ้โห หลังแอ่นเลยครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจะมีสถิติเยอะกว่าปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืมอืม
คือว่ากันตามฟอร์มอะผมว่าปีที่ได้ PFA อะอาซาคงเส้นคงวากับปีนี้ด้วยนะ
อืมอืม
อ่า
แต่ปีนี้ stat ดีกว่าปีนั้น
อ่ะเหมือนกับที่ฟิลทอมสันกำลังจะบอกนะครับฟิลทอมสันก็เนี่ยกูรูของสกายที่เราก็ยกเอาบทสัมภาษณ์ของพวกเขามาด้วยเพราะว่ามันก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าอาซาแบกอย่างชัดเจนเลย
ครับ
<laughs> สังเกตได้จากนัดที่บางนัดถ้าอาซาเล่นไม่ออกจบเลย
อืม
จบครับ
เชลซีจบคืออารมณ์เนี้ยพอพอไปแบกที่อาซามากๆมันจะมีบางนัดที่ก็โดนประกบโดนลุมโดนถึง
จริงครับ อ่าอ่า
ทำให้เล่นไม่ออกแล้วโดยภาพโดยโดยภาพเฉลี่ยแล้วฟิลทอมสันบอกว่าพอไปเทียบกับสเตอร์ลิง เหมือนสเตอร์ลิงจะสม่ำเสมอกว่า
ครับ
อาซานิดนึงด้วยซ้
อืมอืมอืม
อืม อืม
ำอ่ะอ่ะ
ในในซีซั่นนี้
อันนี้ในมุมของฟิลทอมสันนะครับในซีซั่นนี้นะ
ครับ
อ่า
อืมนะครับเอ่อก็อันนี้เป็นตัวเต็งอันดับที่สี่จริงๆเนี่ยเรากำลังพยายามพูดว่าอย่างที่บอกว่าคนที่ได้รางวัลนี้บางครั้งมันเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่แบบโอ้โหเจิดจรัสนักเตะด้วยกันเองเป็นที่ยอมรับไม่ได้มาจากทีมแชมป์เสมอไป
ครับ อืมอืม
นะดังนั้นเนี่ยอาซาก็ยังมีโอกาสอยู่
ก็ปีที่
มีเล็กๆ
อ่า
เออ
ปีนี้เล็กๆแต่ว่า
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ยังเป็นรองสามเต็งที่ว่ามา
อ่า
ก็ปีที่แล้วไงซาร่าก็ไม่ได้แชมป์ได้ที่จบที่สี่ด้วยแต่ดูสถิติการยิงประตูดิคือไม่มีใครกล้าปฏิเสธอ่ะ
ครับ
ถูกครับ
เออ
นะอันนี้คือเต็งสี่นะครับคนต่อมาครับที่สกายสปอร์ตจัดให้เป็นเต็งห้า
อืม
นะครับคือแบร์นาโดซิลวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
ยอมรับว่าแปลกใจครับ
ครับผม
เพราะว่าเล่นดีแบบน่าใจหายมาก
อืม
คือเบร์นาโดซิลวาตอนมาซีซั่นแรกเนี่ยก็ยังเป็นตัว
<laughs> ครับครับ
rotation นะ
อืม
ไม่ใช่ตัวจริง เพราะว่าริมเส้นสองฝั่งของซิตี้เนี่ยเป็นเลรอยซาเน่กับราฮิมสเตอร์ลิง
อืม
ส่วน playmaker ตรงกลางสองคนเป็นเควินเดอบรอยกับซิลบาที่ไม่ได้เจ็บบ่อย พอปีนี้กลายเป็นว่าช่วงที่เดอบรอยไม่เจ็บเบร์นาโดยึดปีกขวาตัวจริง พอเดอบรอยเจ็บเบร์นาโดซิลวามายึดเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวาตัวจริง
อืม
อืม
แล้วเล่นดีทั้งสองตำแหน่ง พละกำลังยอดเยี่ยม
ถูกต้อง
เทคนิคก็เหนือคำบรรยาย
ถูกต้อง
อืม
เล่นดีจริงๆปีนี้ครับ
เออผมชอบบทวิจารณ์ของเลอทิซิเอนะครับ
อืม
เขาบอกว่านี่คือผู้เล่น underrate เออเรา
อืม
อืม
เราเราเราได้ยินคำนี้ underrate คือถูกประเมินค่าต่ำไป
อืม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 
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เห็นด้วยไหม
คือได้รับการยกย่องน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
เออแล้วเขา เขาบอกว่าหลายคนชื่นชมสเตอร์ลิงชื่นชมอัลเกโรอะไรก็ว่ากันไปในทีมแมนซิตี้แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าแบร์นาโดนี่แหละปิดทองหลังพระแล้วเหมือนกับดูราเซลบันนี่อ่ะ
เออ
กระต่ายที่ใส่ถ่านดูราเซล
<laughs>
ครับ
เออ
แม่งวิ่งไม่มีหมด
ไม่มีหมดเลย
เอออันนี้คือคำเปรียบเทียบของที่เลอทิสเอพูดมาแล้วผมก็ขำแต่รู้สึกเห็นด้วย
เออ
เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยบอกเลยเวลาจัด
เออ
line up เนี่ย นี่คือคนแรกที่เลือก
อืม
เล่นดีจริง
ชัดเจน
คือเคยมีครั้งหนึ่งที่เป๊ปเคยพูดในรูปแบบนี้เหมือนกันตอนสมัยอยู่กับบาร์เซโลนาตอนนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เมสซี่นะแต่เป็นเซคิโอบูสเกต
ๆอืม อืม
คือคนแรกเลยที่เขาจะเอามาวางก่อนก่อนที่จะจัดคนอื่นๆรายล้อมรอบตัว
อืม
ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเราเทียบความสำคัญนะคือนักเตะคนหนึ่งที่เป๊ปจะยอมรับได้ขนาดนี้
ครับ
มันต้องมี มี Impact กับทีมมากจริงๆ
จริง
คือซีซั่นแรกเป๊ปใช้คำนี้แบบว่าชมคนที่ว่าสำคัญที่สุดของทีมคือแฟร์นันดินโญ่
อ่า
อืม
แต่มาไอซีซั่นล่าสุดเนี่ย แฟร์นันดินโญ่ไม่ใช่ไม่สำคัญแต่เหมือนกับแบร์นาโดผมว่ามันมีจุดที่เด่นกว่าอีกอีกอันนึงละเป๊ปเลยแบบไปยกที่
ครับ
ที่แบร์นาโดบ้างแหละ
อืมอืมอืมนะ
ใช่ใช่
อ่า
ครับแล้วอายุ ยี่สิบสี่ ยังสามารถพัฒนาได้อีก
เออ
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือเต็งห้าส่วนคนสุดท้ายครับตัวเต็งอันดับที่หกนะครับซาดิโอมาเน่เป็น
อืม
ครับ
อีกหนึ่งคนที่มาจากลิเวอร์พูลนอกเหนือจากเฟอร์จิลฟานไดค์ก็แน่นอนครับฤดูกาลนี้
ครับ
โดดเด่นขึ้นมานะครับจริงๆเขาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลมาหลายฤดูกาลนะแต่พอมาซีซั่นนี้มันมีช่วงที่โมซาร่าฟอร์มแผ่วไป
อืม
อืมอืม
คนที่ขึ้นมาทดแทนก็คือซาดิโอมาเน่นี่แหละ
แล้วซาดิโอมาเน่อะ ดันฟอร์มดีในช่วงที่เขากำลังโหวต PFA กันด้วยไง
เออ
แล้วซาร่าดันฟอร์มตกตอนนั้นไง
เอออันนี้เห็นภาพชัด
เออ
เออคือคือว่ากันที่สถิติอย่างเดียวมันก็ยังสูสีกันนะ
อืมอืมอืม
สูสี
แต่ตอนโหวตอะโอ้โหมาเน่นี่โคตรเด่นเลย
แต่แต่ถ้าสถิติที่เด่นของมาเน่
ครับผม
อืม
จริงๆอ่ะคือประตูอ่ะแน่นอนว่ายิงน้อยกว่าอาเกโร่
อืม
ครับ
แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกับพวกแต่แต่ก็อยู่แบบต้นๆนะ
อืมอืม
คือยิงไปสิบแปดประตูในขณะที่โมซาร่ากับกุนอาเกโรยิงสิบเก้า
ใช่ใช่
ครับ
น้อยกว่าลูกเดียวเอง
แต่สิบแปดลูกของ ทางด้านมาเน่เนี่ยไม่มีจุดโทษเลยสักลูกเดียวนี่คือค่า
<laughs>
เออ
สัมประสิทธิ์ที่เรียกได้ว่าการยิงประตูในบริสุทธิ์มาก
ครับโอ้ชอบชอบคำนี้มากเลย
อืมอืม
ๆใช้คำว่า
บริสุทธิ์มาก
อืมนะครับก็ไม่แปลกที่จะมีชื่อของซาดิโอมาเน่
<laughs> เออ ครับ
ๆครับ
ติดโผเข้ามาด้วย
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือมุมมองของ สกายสปอร์ตนะครับที่เขาจัดเลยตัวเต็งอันดับหนึ่งถึงอันดับหกเรา
ครับ
อืม
มาลองไล่เรียงกันดูแล้วความคิดเห็นของทั้งสองคนเออเราลองมองจากบทวิเคราะห์ของสกายสปอร์ต
ครับ
มีใครที่เราอยากจะลองสลับตำแหน่งบ้างไหมจากอันดับหนึ่งถึงหกที่เรามองจากของสกายสปอร์ต
ส่วนตัวผมนะ
อ่า
ผมว่า หนึ่งกับสองเท่านั้นแหละที่มันดูจะเด่นที่สุด
อืม
ส่วนสามสี่ห้าหกผมว่าเรียงยังไงก็ได้มันเด่นสูสีกันไม่ได้มีใครโดดกว่ากัน
อืม
ผมว่าอยู่ที่ความชอบอ่ะ
ใช่
ผมว่าคัดมาหกคนเนี่ย ไอ้ที่เด่นสุดมันก็จะมีหนึ่งสองสามสมมติสมมตินะหนึ่งสองสาม
อืมอืมอืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้อันดับท้ายๆสามสี่ห้าหกอย่างที่โบ๊ทบอกเนี่ย มันค่อนข้างขี่กันนะ
แล้วแล้วแต่เพื่อนร่วมอาชีพด้วยว่าเฮ้ย
เออ
ชอบชอบสไตล์แบบนี้ชอบฟอร์มของคนนี้
อืม หรือจะมองว่าบางคนเนี่ยชอบนักเตะในสไตล์เกมรุกแบบจัดจ้าน
ครับ
อาจ
คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อาจจะไปชื่นชอบสเตอร์ลิงมากกว่า
อ่าแต่บางคนเขาชอบพวกปิดทองหลังพระนะอาจจะชอบแบร์นาโดมากกว่า
เออ อ่า
อืมอืม
ถูกไหม
หรือมองว่าโหส่วนสำคัญที่สุดเลยในทีมฟุตบอลคือเกมรับ
อืม
ก็อาจจะไปเทใจให้กับฟานไดค์
ครับ
ถูกต้อง
ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ย อย่างที่เรากำลังสื่อคือสี่อันดับหลังเนี่ยยังไม่สามารถเบียดฟานไดค์กับสเตอร์ลิงได้
ไม่ได้ครับ
คิดว่าน่าจะยังเด่นไม่พออ่า
อ่านะครับฟานไดค์เพิ่งได้รางวัลไปเหมือนกันนะครับของ
อืม
โฟร์ โฟร์ ทู คือการจัดอันดับนักเตะยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกนี่แหละคิดว่ามันจะมีน้ำหนักที่ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพมองว่าเฮ้ย
ครับ
อาจจะได้รางวัลควบคู่ไปอีกหนึ่งสถาบันไหม
คือเพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยนะจาก โฟร์โฟร์ทู
เออ
อืม
อันดับหนึ่งอันดับสองไม่ใช่สเตอร์ลิงกันสิโฟร์โฟร์ทู
อ่า
เขาโหวตให้แบร์นาโดซิลวาอันนี้คือช็อกช็อกมาก
เออ
ครับ
เลยนะคืออันดับหนึ่งให้เซนเตอร์อันดับสองให้มิดฟิลด์ที่เล่นสลับกับปีก
อืม
เอ่อโฟร์ทูเนี่ยเป็นนิตยสารของอังกฤษ
ชื่อดังเลยนะ
อืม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 
ดัง
อืม
คิดว่ามันมีน้ำหนักในการตัดสินใจเลือกโหวตไหม
ผมว่าไม่ครับ
อืม
ผมว่า โฟร์ทู ที่ฟานไดได้เพราะเขาคู่ควรแต่จะได้ PFA หรือเปล่าการโหวตมันมาจากคนละส่วน
ใช่
อืม
PFA คือมาจากเพื่อร่วมอาชีพนะซึ่งถ้าถามผมนะผมว่าคำตอบผมก็คงเหมือนโค้ชแอคแหละว่า ถึงแม้สเตอร์ลิงปีนี้จะเล่นดีมากๆแต่ถ้าต้องเลือกคนเดียวอ่ะ ให้คว้ารางวัล PFA ผมก็ยังเลือกเฟอร์กิลฟานได
อืม
คือสเตอร์ลิงอ่ะเด่นจริงๆแต่เราเวลาเรามองซิตี้อ่ะมันมีแบบว่ามีภาพตัวรุกหลายคนร้อยเห็นขึ้นมา
อืม
อืม
อาเกโร่ก็เก่ง
เออ
แบร์นาโดซิลวาก็โอ้
ก็เล่นดีแต่พอแต่พอลองมองเอาที่ลิเวอร์พูลอ่ะ
ดาบิดซิลบาอีก
คือจริงๆลิเวอร์พูลก็ยังมีซาร่ากับมาเน่ที่เด่นนะแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้ครับว่าที่ผ่านมาเวลาเรานึกถึงลิเวอร์พูลเรานึกถึงแต่พวกกองกลางเก่งๆ
ครับ
กองหน้าเก่งๆตัวรุกดีๆถูกไหม
อืมอืม อืมถูกต้อง
แต่เราไม่ค่อยเห็นลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่นที่กองหลังปึ๊กเลย
อืม
จนกระทั่งฟานไดค์เนี่ยย้ายมาเมื่อเดือนมกราคมฤดูกาลก่อน
ครับ
แล้วเข้ามาสร้าง Impact
อืมอืม
สร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้จนมันทำให้ปีนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นเกมรับโดดเด่นและฟานไดค์เล่นได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมเลือกผมก็ยังเลือกฟานไดค์ คว้า PFA เป็นกองหลังคนแรกนับตั้งแต่จอห์นเทอร์รี่ที่ได้รางวัล
ครับตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นลิเวอร์พูล
อืม
ที่ผ่านมาสามสิบห้านัดแล้วเสียแค่ยี่สิบลูก
ครับ
อืม
ถูกไหม
คือถ้าจะไม่ไม่ยกให้ฟานไดค์ก็ไม่รู้จะยกให้ใครและจริงๆเนี่
เออเออมันแบบ
เออ
ย การที่ฟานไดค์โชว์ฟอร์มแบบนี้มันจะส่งผลให้อาริซงเบเกอร์ได้ถุงมือทองคำด้วยอ่ะ
อื
<laughs> จริง
มมันก็สอดคล้องกันไป
มันสอดคล้องกันไปอ่ะ
เออเออแล้วพอเป็นแบบนี้อ่ะผมลองลองยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าฟานไดค์ได้นักเตะยอดเยี่ยมของ
อืมอืม
PFA
ครับ
รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมเนี่ย จะพ้นมือราฮิมสเตอร์ลิงไหม
ผมว่าก็ไม่พ้น
เออเออ
คือคือเอางี้ถ้าถ้ามองจาก list หกคนที่ว่ามา
อืม
สเตอร์ลิงกับแบร์นาโดสองคนแหละแข่งกันแต่ทิศทางมันหนักไปทางสเตอร์ลิงมากกว่า
อืม
อืมอืม
ครับ
เพียงแต่อ่ะผมผมผมขอพูดมุมนี้แล้วกันว่าเผื่อบางคนอาจจะมองว่าแต่ฝีเท้าสเตอร์ลิงกับแบร์นาโดมันเก่งเกินดาวรุ่งนะ
เออ
ถูกไหม
ก็เกินไปแล้ว
มันเกินไปแล้วอ่ะสมมติถ้าเกิดว่าตัดเต็งหนึ่งอย่างสเตอร์ลิงแล้วก็แบร์นาโดไปแล้วเอารายชื่อที่ว่ามาที่เหลือเนี่ย
อืม เหลือใครบ้างล่ะแรดฟอร์ดดีแคนไลซ์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเดวิดบรูคส์
อ่า อ่าฮะ ครับ
<laughs> นี่คือคนที่ติดเข้ามา
อืม
คืออันนี้เราพูดในแง่ที่ว่าตัดเต็งหนึ่งเต็งสองออกมาแล้วนะ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าไม่
มันได้อยู่แล้ว
ไม่สเตอร์ลิงกับแบร์นาโดแน่
เออ
ถ้าถามผมนะ ผมเลือกสองคนแล้วกันผมชอบเทรนต์กับดีแคนไรซ์
อืมอืมอืม อืม
ส่วนเดวิดบรูคส์ผมว่ามีเด่นเป็นช่วงๆนะในขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดเด่นตั้งแต่โซชาเข้ามา
อืม
อ่าเห็นเห็นด้วยก็คือถ้าเอาความสม่ำเสมอมันมันต้องเน้นความสม่ำเสมออยู่แล้ว
ครับ
เทรนต์อาร์โน กับดีแคนไลท์มันมันแสดงให้เห็นว่าแบบ โชว์อะไรโดดเด่นออกมาให้เห็นในซีซั่นนี้
Outstanding
อืม
ดีแคนไลท์มีแต่คนพูดถึงแล้วก็ติดทีมชาติไปแล้วใช่ไหมเทนต์อาโนยึดตัวจริงแบ็คขวาของลิเวอร์พูลได้นักเตะอย่างนาธานิเอลคายยังต้องระเห็จหนีไปอยู่บอร์นมัธ
ครับ <laughs> ถูกถูกถูก
โอเคนะอ่าถ้าดูอย่างละเอียดแล้วเทนต์ยังมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับอะไรก็ว่ากันไปแต่แอสซิสต์เทนต์ตอนนี้แปดลูกแล้ว
ครับ
อืม
นี่คือเป็นรองแค่แอนดี้โรเบอร์สันคนเดียวในลีก
อืม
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 ในการที่เป็นกองหลังที่แอสซิสต์อ่ะ
อืมครับเรากำลังพูดในกรณีที่ตัดสเตอร์ลิงกับเบร์นาร์โด
ครับ
ซิลวาออกไปนะแต่จริงๆแล้วเขายังอยู่อ่ะ
อ่ะแต่ว่าถ้าไม่ตัด ถ้าไม่ตัดยังไงไอ้สองคนนั้นก็กินขาด
แล้วเอาจริงๆถึงแม้เราจะมาวิเคราะห์ในมุมเนี้ยแต่มันก็ไม่แน่นะ
เออ ครับ เออ
นักเตะยอดเยี่ยมกับดาวรุ่งยอดเยี่ยมอาจจะเป็นคนเดียวกัน
เฮ้ย
อ่
ก็ได้
เอ
า
เพราะว่าที่ผ่านมามันเคยมีมาแล้ว
อ
อ่าอาจจะเป็นเบร์นาโดทั้งสองรางวัลหรืออาจจะเป็นสเตอร์ลิงทั้งสองรางวัล
สเตอร์ลิง คือมันยังไม่แน่เออเออ
ก็เป็นไปได้
เออ
แล้วผมอยากสรุปในความคิดของผมอีกอย่างนึงไว้อย่างนี้ก็คือย้อนกลับไปที่นักเตะยอดเยี่ยม
ครับ
นะครับ ผมว่า คนที่เป็นเต็งหนึ่งมันก็เหมาะสมแล้วสำหรับผมแล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าคือฟานไดค์แต่ถ้าสุดท้ายพลิกโผไปลาฮิมเซอร์ลิง
อืม
ผมว่าทุกคนเข้าใจได้
อืมอืม
อืม
ผมว่าลาฮิมเซอร์ลิงก็เหมาะสมไม่แพ้กัน
อืม ผมเห็นด้วย
คือเป็นใครก็ได้และสองคนนี้ความรู้สึกสเตอร์ลิงก็ได้หรือฟานไดค์ก็ได้
อืม
อืม
นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับบรรดานักเตะ
ครับ
ครับ
นะครับที่สังกัด PFA ว่าสุดท้ายแล้วในสายตาของพวกเขาเนี่ยจะมองว่าใครสมควรที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนเดี๋ยวเราจะทราบพร้อมกันแล้วนะครับนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ Siamsport เจาะประเด็นนะครับเรื่องราวของ PFA ที่นำมาฝากในวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสองช่องทางเหมือนเดิมครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube นะครับกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ